ช่วงนี้เป็นเพลงใจหมาครับแล้วก็ TT ครับค่ะ
เสียงของคำว่ารักเธอคงไม่เข้าใจ ใช้แววตาอย่างไรเธอคงไม่รู้ ทำได้เพียงห่วงใยในวันที่เธอไม่อยู่ แม้ลึกๆจะรู้ว่าเธอมีใคร วันที่เธอปล่อยมือใจฉันเองแทบบา ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือสักหยด อย่าทิ้งฉันไปได้ไหมอย่าทำอย่างนี้ ได้โปรด ทั้งหัวใจของมามันมี แค่ห้องเดียวมีให้คนที่รักคนคนเดียวเท่านั้น
คนไม่มี
แม้ว่าโดนปล่อยทิ้งยังคงรอคอยนับวัน คนที่มันรักจะกลับมาเหมือนเคย วันที่เธอปล่อยมือใจฉันเองแทบบ้า ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือสักหยด อย่าทิ้งฉันไปได้ไหมอย่าทำอย่างนี้ ได้โปรด โอ้ ทั้งหัวใจของมามันมี แค่ห้องเดียวมีให้คนที่รักคนคนเดียวเท่านั้น
ก็
แม้ว่าโดนปล่อยทิ้งยังคงรอคอยนับ
ฉันไม่มี
วัน คนที่มันรักจะกลับมา เหมือนเคย โอ้ ว่าใจของมามันมี แค่ที่ เดียวเว้นวางใจเอาไว้คนคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าจะถูกทิ้งคงรอคอยสักวัน คนที่ยังรักจะกลับมา ที่เดิม แม้จะเจ็บแค่ไหนปวดร้าวก็ช่างมัน ได้แค่เพียงแต่คำที่รักก็พอ
จบข่าวติดตามชม
และละคร ต่อนะคะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้มัตตัญญุตาสัทธาสาธุความรู้จักประมาณทำประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อ
สังหิปยาว่าวีโรชายทะเลเมื่อไม่มีปัญญาความวิบัติก็เกิดขึ้นได้ครับ
และปิดท้ายวันนี้นะคะ เราไปชมภาพบรรยากาศเฉลิมฉลองปีใหม่ค่ะ ที่เกาะคริสต์มาสคิริบาตีเป็นจุดแรกของโลกที่ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ส่วนที่นครโอ๊กแลนด์ของนิวซีแลนด์ค่ะ มีการจุดพลุและจัดแสดงไฟบริเวณอาคารสกายทาวเวอร์ และที่นครซิดนีย์ของออสเตรเลียนะคะ ก็แสดงพลุบริเวณซิดนีย์ฮาร์เบอร์ก่อนถึงเวลาเที่ยงคืนด้วย และช่วงนี้เราสองคนต้องถือโอกาสสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับใจหมาทีทีคร
สวัสั
บ
ค่ะ
ดีปีใหม่ค่ะ
สองสายสูงห้าครับ
ขอให้ทุกคนระลึกว่าปัญหาทุกอย่างมีทางที่จะแก้ไขได้
ใจหมา
ถ้าแก้คนเดียวไม่ได้ ก็ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ หลายๆคน หลายๆทาง ด้วยความร่วมมือปรองดองกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจะได้ไม่กลายเป็นอุปสรรคขัดขวาง และบั่นทอนทำลายความเจริญ และความสำเร็จของการงาน พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัว